สวัสดีค่ะ มาพบกับฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับเดือนนี้จะมีฤกษ์ดีสำหรับการขึ้นบ้านใหม่ วันไหนเสริมมงคล ดังนี้เลยค่ะ วันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที ถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาที เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสามนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาที ผู้ที่เกิดวันเสาร์และวันอาทิตย์ไม่ควรใช้ฤกษ์นี้ค่ะ วันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ถึง เก้านาฬิกาสามสิบสี่นาที เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาที ถึง สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาที และเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์และวันพุธกลางวันไม่ควรใช้ฤกษ์นี้ค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกาสิบหกนาที ถึง เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ถึง สิบสองนาฬิกา และเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาที ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์และวันพุธกลางวันไม่ควรใช้ฤกษ์นี้ค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกาสี่นาที ถึง แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที และเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาห้านาที ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ไม่ควรใช้ฤกษ์นี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ประจำเดือนถัดไปได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ